BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Hyundai H1 นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Raptor 55 วัตต์พร้อมวงแหวน 7D ทรงกลมนะคะ อันนี้จะเป็นไฟหรี่นะคะ ไฟต่ำค่ะ โลโก้ชัดเจนนะคะ โปรเจคเตอร์ของทางร้านทุกตัวเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ ชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ แสงตอนกลางวันนะคะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ